การบริหารจัดการถือเป็นศาสตร์แขนงหนึ่งที่อยู่คู่กับมนุษย์มายาวนาน ตั้งแต่มนุษย์เริ่มรู้จักการอยู่ร่วมกัน มีการเลือกผู้นำและแบ่งงานกันทำ แม้ในสมัยนั้นจะยังไม่มีการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับหลักการหรือความรู้ทางด้านการบริหารจัดการ แต่โดยที่เราไม่ทันรู้ตัว เราได้ใช้หลักการบริหารจัดการในการดำรงชีวิตและพัฒนาชุมชน หรือประเทศที่เราอยู่อาศัยมาโดยตลอด ทุกยุค ทุกสมัย ในยุคคลาสสิก อดัม สมิธ นักเศรษฐศาสตร์ชาวอังกฤษได้เสนอแนวคิดเรื่องหลักการแบ่งงานกันทำ ซึ่งก็คือการกระจายหน้าที่ให้คนงานแต่ละคนปฏิบัติเพียงหนึ่งหรือสองอย่าง เมื่อปฏิบัตินานเข้าก็จะเกิดความชำนาญ และจะนำไปสู่การเพิ่มปริมาณผลผลิตรวม ซึ่งจะทำให้บุคคลในชุมชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ต่อมาเมื่อได้มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมในช่วงคริสตศตวรรษที่ 18 องค์การมีขนาดใหญ่ขึ้น การผลิตเปลี่ยนสภาพจากการที่ทำกันในครัวเรือนมาเป็นในโรงงาน มีการใช้เครื่องจักรกลมาแทนแรงงานคน และในตอนต้นคริสตศตวรรษที่ 19 สภาพขององค์การธุรกิจในรูปบริษัทจึงเกิดขึ้นพร้อมๆกับทฤษฎีการบริหารจัดการเชิงวิทยาศาสตร์ เฟรเดริก W. เทเลอร์ เป็นบุคคลสำคัญทางการบริหารเชิงวิทยาศาสตร์ จนได้รับการขนานนามว่า บิดาแห่งการจัดการเชิงวิทยาศาสตร์ เป้าหมายในการทำงานของเขาคือความมีประสิทธิภาพโดยการออกแบบการทำงานอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ โดยการค้นหาวิธีการทำงานที่ดีที่สุด และการศึกษาความเคลื่อนไหวและเวลาในการทำงานที่สั้นที่สุด รวมทั้งการทำงานโดยแบ่งงานตามความชำนาญเฉพาะด้านของพนักงาน นอกจากนี้ยังมีแฟรงค์และลิเลียน กิลเบิร์ต ที่เสนอแนวคิดการจัดการเชิงวิทยาศาสตร์ ซึ่งเน้นในเรื่องการศึกษาเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของร่างกายขณะทำงาน และเฮนรี่ แกนต์ที่เป็นผู้สืบสานแนวความคิดต่อจากเทเลอร์ โดยมีความเชื่อว่าระบบการทำงานที่ดีที่สุดนั้น ขึ้นอยู่กับการจัดตารางเวลาของงานและการให้รางวัลแก่ผลการปฏิบัติงานที่เหมาะสม เฮนรี่ ฟาโยล แม็กซ์ เวเบอร์ และโรเบิร์ต โอเว่น ได้ชื่อว่าเป็นนักทฤษฎีการบริหารจัดการทั่วไป หรือ คือผู้ที่ศึกษาและมองการบริหารทั้งระบบและนำมาพัฒนาใช้งาน โดยที่เฮนรี่ ฟาโยลได้เป็นบุคคลแรกที่ริเริ่มแนวคิดเกี่ยวกับหน้าที่ทางการบริหารอันประกอบด้วย การวางแผน การจัดองค์การ การสั่งการ การประสานงาน และการควบคุมงาน หรือ POCCC นอกจากนี้เขายังได้กำหนดองค์ประกอบหลัก หรือเกณฑ์ทางการบริหารไว้ 14 ข้อด้วยกัน แม็กซ์ เวเบอร์ เป็นนักสังคมศาสตร์ชาวเยอรมันผู้คิดองค์การระบบราชการที่มีรูปแบบเฉพาะอย่างหนึ่งของสังคม มุ่งเน้นไปที่การปฏิบัติงานเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์โดยไม่คำนึงถึงตัวบุคคล มีการแบ่งงาน มีตำแหน่งอำนาจบังคับบัญชา อาศัยความมีเหตุผล ใช้หลักความรู้ความสามารถในการเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่ง และมีการแบ่งงานกันทำอย่างเป็นทางการตามตัวบทกฎหมาย ด้วยเหตุนี้จึงมีแนวคิดทางการบริหารเชิงพฤติกรรมศาสตร์เกิดขึ้น โดยเอลตัน เมโยได้ทำการทดลองในห้องปฏิบัติการต่างๆ หลายครั้งอย่างต่อเนื่องกัน ผลการทดลองสร้างความประหลาดใจให้แก่นักวิจัยเป็นอย่างมาก เพราะพบว่าการทำงานของพนักงานมีผลผลิตมากขึ้น ไม่เกี่ยวข้องกับปัจจัยภายนอกต่างๆ แต่เนื่องมาจากการมีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน ตั้งแต่นั้นมานักวิจัยต่างให้ความสนใจในเรื่องเกี่ยวกับคนและแนวคิดทางด้านมนุษยสัมพันธ์มากขึ้น เช่น อับราฮัม มาสโลว์ ได้ศึกษาเกี่ยวกับความต้องการของมนุษย์ ดักลาส แมคเกรเกอร์ ให้ความสนใจเกี่ยวกับพฤติกรรมของคนและบุคคลต่างๆ มากมาย ในปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าแนวคิดต่างๆ เกี่ยวกับการบริหารจัดการตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเป็นสิ่งจำเป็นที่องค์การต่างๆนำมาประยุกต์ใช้ เพื่อพัฒนาบุคลากรและเสริมสร้างองค์การให้มีความแข็งแรงก้าวหน้ามั่นคงยิ่งขึ้น
นิยามของการจัดการการปฏิบัติการนะคะ การผลิตหรือ Production เป็นการสร้างสินค้าและบริการ ส่วนการจัดการการปฏิบัติการหรือ Operation Management เป็นการสร้างมูลค่าของสินค้าและบริการ โดยอาศัยการแปรรูปและแปรสภาพ ปัจจัยนำเข้าให้เป็นปัจจัยนำออกค่ะ
การจัดองค์การเพื่อการผลิตสินค้าและบริการ ทุกองค์การจะดำเนินหน้าที่หลักอยู่ 3 ประการค่ะ 1. ด้านการตลาด ลูกค้าต้องการอะไร เราต้องตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้ได้ค่ะ 2. ด้านการผลิต ดำเนินการแปรสภาพทรัพยากรการผลิตนั้นๆ เช่น การทำอาหารจะผ่านการอบ นึ่ง ย่าง ทอด ตามการผลิตนั้นๆ ค่ะ 3. ด้านการเงิน การจัดหาเงินทุน ใช้เงินทุน รวบรวม และวิเคราะห์รายรับรายจ่ายค่ะ
ในบทของการจัดการการปฏิบัติการและผลิตภาพ สิ่งที่ผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการต้องคำนึงถึงอีกอย่างคือ แนวโน้มที่น่าสนใจในการบริหารปฏิบัติการ นั่นก็คือ 1. การมุ่งเน้นธุรกิจระดับโลก 2. การปฏิบัติงานแบบทันเวลา 3. การเป็นพันธมิตรในโซ่อุปทาน 4. การพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่รวดเร็ว 5. การตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคเฉพาะราย 6. การมอบอำนาจให้กับพนักงานในการตัดสินใจ 7. การผลิตโดยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมควบคู่ไปด้วย 8. จริยธรรมในองค์กร
ความท้าทายด้านผลิตภาพ คือการนำปัจจัยนำเข้าเข้าสู่กระบวนการการผลิต เพื่อออกมาในรูปของปัจจัยนำออก ฟีดแบ็กที่เราได้รับคือเงิน และความพึงพอใจของลูกค้า เงินจะนำไปเป็นทุนในการหาปัจจัยนำเข้า ส่วนความพอใจของลูกค้า จะนำมาพัฒนาปรับปรุงสินค้าให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น
ความรับผิดชอบต่อสังคมของธุรกิจนั้น คือการดำเนินธุรกิจภายใต้หลักจริยธรรมและการกำกับที่ดี ควบคู่ไปกับการใส่ใจดูแลรักษาสังคมและสิ่งแวดล้อม เพื่อนำไปสู่การพัฒนาธุรกิจอย่างยั่งยืน
บ่อยครั้งที่ใจ เดินออกไปไม่มองข้างทาง หยดน้ำตา